โอนาน่าแจกโชคทำแมนยูเกือบแพ้ เพื่อนว่างอยู่เต็มไปหมดนะครับ ยึกยึกยักยักงึกงึกงักงักสุดท้ายครับ จ่ายไปเข้าทางของผู้เล่นฟิกเตอร์เพลเซนนะครับ และก็เสียประตูแบบสุดง่ายดาย เละเทะอีกแล้วครับ อังเดรโอนาน่า แมนยูโดนนำไปก่อน แต่ยังดีครับที่ลาสมุทฮอยลุนนั้น มาเหมาคนเดียว สอง ประตูครับ ช่วยแมนเต็ดนั้นบุกไปที่เช็ค แล้วก็ชนะไปได้ สองหนึ่ง เก็บ สาม แต้มสำคัญได้สำเร็จณเวลานี้นะครับ แต่ที่แน่ๆครับ โอนาน่าคนดีคนเดิมครับ ยังสร้างคอนเทนต์อยู่เช่นเคย เกมที่แล้วเจอกับฟอเรสต์ มอร์แกนกิฟไว้พูดไว้เลยนะครับว่า เอ้า ก็นึกว่าจะเซฟได้บอลมันก็ตรงตัวนะครับ มาเกมนี้ จ่ายบอลให้กับผู้เล่นของวิกตอเรียเพลเซนสุดท้ายเสียประตูครับ แต่อย่างที่บอกไปครับ ยังดีครับที่ทำประตูตีเสมอและก็ได้ประตูชัยมาได้ แต่เกมนี้แมนยูไนเต็ดไม่คมจริงๆนะครับ ยิงไปติดผู้รักษาประตูของวิกตอเรียเพลเซนครั้งแล้วครั้งเล่าแล้วก็พลาดเองเยอะมาก แต่ที่แน่ๆครับ โอนาน่าเป็นแบบนี้โดนขายแน่ๆเลยครับผมอาโมริมไม่น่าจะเก็บเอาไว้ เพราะว่าพลาดแล้วพลาดอีกแบบไม่น่าให้อภัยยังดีที่เกมนี้นั้นแมนยูไนเต็ดนั้นยังสามารถกลับมาชนะได้อาโมริมค่อยๆแก้เกมแก้เกมสุดท้ายพลิกกลับมาชนะได้ สองหนึ่ง คว้า สาม แต้มสำคัญ โอกาสติดหนึ่งในแปดสูงมากๆณเวลานี้โอนาน่าต้องโดนขายแล้วแหละครับ คิดเหมือนกันหรือเปล่าลองคอมเมนต์มาครับ
หากคุณชื่นชอบคลั่งฟุตบอลเหมือนกัน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง ติดตามได้ สาม ช่องทางทุกวัน ที่ Facebook YouTube และ TikTok คลั่งฟุตบอล เราจะมาพูดคุยเรื่องราวสุดคลั่งในวงการฟุตบอลกันอีกเช่นเคยในทุกๆวัน ขอบคุณครับ